ไทบ้านอยู่แม่นอยู่เย็น
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ
สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย
เอาไม่หยังบัดนี้ฮะ
รู้ไหม เวลาตอนจบแล้วจบได้ด้วยดีแล้วนะคะ พี่สวัสดีก็สวัสดีเลย
ไปจังไหนแบตเมิดบ่
นี่นะคะ
โอ
เอ
ไม่เป็น
้ยกำลังอันเครื่องกำลังสีฮ้อนว่าหัน
อ เพื่อนกำลัง กำลังยวกยวกกำลังเป็นเป็นผัดเอา
อารมณ์ค้างเลยเห็นบ่น่ะเห็นบ่เห็นบ่นั่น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 
กำลัง
โอ้ยเครื่องกำลังร้อน
แต่พี่ไม่มาจะเถื่อ
อ่าโถเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ แบตมันก็จะมาเมิดตอนนี้แหม่โอ้ยเครื่องกำลังฮ้อน
โอ้ ย
บ่ได้ชาร์จแบต
เอา
เนาะ
จักเทื่อ
โอ้ยเป็นเพราะพี่เต่าทองใช่ไหมเนี่ย
เป็นเพราะว่าเต่าทองออกจากถ้ำนี่เอง
ทำไมถึงไม่
คือปกตินะ
แบตทำไมถึงหมด
พี่เต่าทองไม่ค่อยมา วันนี้พี่เต่าทองมาถ่าย
เออ
อันลำโพงกันเลยเจ๊งเลย
เป็นเรื่องเลย
ลำโพงดับกลางอากาศเลย
เต่าทองเป็นเหตุ
ผมละกลัวฝนพายุเข้าเหลือเกินเลย
เต่าทองเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> เพราะเต่าทองมา
อาจารย์เต่านะ อาจารย์เต่ามา
<laughs> อาจารย์เต่ามา
เต่าจริง
<laughs> ตามที่จริงนะเต่ากับอันปู่ก็ถูกกันอยู่เด้อโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า แสดงว่า
แบตหมดก็คือไฟหมดนะคะ
แสดงว่าแบตของเราหมดไม่เกี่ยวกับเต่า
ใช่ไม่เกี่ยวกับเต่านะคะ
ไม่เกี่ยวกับพี่เต่าทอง
สงสัย
ค่ะ
คุณเต่าทองมานี่แหละค่ะ
เอาแล้วบิวแล้วทีนี้
<laughs>
อ่าอ่ามาแล้วมาแล้วอ่า เอาใหม่เอาใหม่นะ
อ้าว
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
เริ่มใหม่ค่ะเริ่มใหม่
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
น่ารักมาก <laughs>
ทางเอ๋ยมือประนมนอละเม็นโยบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเม็นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเม็นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย โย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  โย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  ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบก้ม
ปิ้นไปพุ่นแล้วบานนี้
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
ค่ะน่ารักที่สุดคือตอนจบ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
อุ้ยไม่เห็น
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำหลอกแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นปิงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
โอ้ ณิชา ณิชา ณิชามานี่ลูก มานี่ มานี่ มาขอบคุณก่อนเร็ว มาขอบคุณก่อนเร็ว สวัสดีณิชา ขอบคุณก่อนเร็ว โอ้ย <laughs> อ่า
โอ้เพลงติดลิขสิทธิ์นะเนี่ยเออได้อยู่ปิดเสียงนะปิดเสียงนะ
อ้าว นี่ค่ะ ก็รำเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปดูน้องณิชา น้องณิชา น้องณิชา ณิชาสวัสดีย่าหน่อย ณิชาจ๋า นี่ น่ารักจังนะคะ นี่ค่ะ น้องณิชา นี่ค่ะ <laughs> รำเก่งแล้ว รำเก่งแล้ว รำเป็นแล้ว ณิชารำเป็นแล้ว <laughs> ณิชารำเป็นแล้ว แม่อันนี้จะได้อยู่นะอันนี้นะแม่
นี่เอากับณิชานี่แหละ
อ๋อ <laughs> เห็นฉันจะอยู่รถเด้อแล้วอยู่รถก็ได้
อยู่กับแม่เบนก่อนอยู่กับป้าเบนอยู่กับพี่พลอยรออ่ะ
นี่นะคะ
การรับเรื่อง
รอบผู้ใหญ่
ดีไหม
รอบเราหรือเราตอนนี้น่ะ อ้าว เดี๋ยวเราก็